โอเคครับกราบสวัสดีสวีดัต ทุกๆคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ครับเราก็จะมาเล่นเกม Free Fire นั่นเองครับทุกคน ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากสำหรับวันนี้สำหรับเกม Free Fire นะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยไปดูว่าเขาเนี่ยได้มีโปรใหม่เข้ามาแล้วนะครับ บอกเลยว่าพวกโปรเนี่ยมันพร้อมจะฆ่าเราเสมอเลยนะครับ ซึ่งก็ขอให้ทุกคนระวังเอาให้ดีแล้วก็หัดไปฝึกเล่นกีฬามั่งไม่ใช่ว่าเล่นแต่เกมนะครับทุกคน บอกเลยเล่นแล้วมีหัวร้อนมีฆ่ากันตายเกงกันตายแน่นอนครับ เพราะว่า Free Fire ปีนี้มีโปรใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับทุกคน ซึ่งผมบอกเลยว่าโปรเนี่ยมันจะไม่ได้ว่าเราเล่นแล้วขำๆแล้วเราก็แบนมันไปเหมือนแต่ก่อน เราจะอาจจะโดนโปรฆ่าได้ง่ายเลยนะครับ ซึ่งใช่ครับ ทีนี้ก็มีโปรที่เขาลากไปกินบนฟ้าแล้วนะครับ เลยบอกว่าให้หัดเล่นกีฬามั่งนะครับ โปรเนี่ยพร้อมจะฆ่าเราเสมอนะครับผมย้ำเลยนะ ซึ่งโปรครั้งนี้เนี่ยคือมันจะไม่ได้แบบ เออว่าแบบเล่นธรรมดาแล้วแบบเราก็สู้ได้อะเออคือแบบมันก็ขำๆเออขนาดเล่นโปรเลยยังสู้ได้ แต่รอบนี้ผมมั่นใจครับว่าเรามีสิทธิ์ที่จะสู้ค่อนข้าง ยากมากๆสิทธิ์ที่จะชนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมยังหักเลยครับ และผมบอกเลยว่ามันจะยากและตึงมือมากกว่าเดิมด้วย ซึ่งบอกเลยว่าโหมดจัดอันดับนั่นแหละจะเป็นโหมดที่ มีโปร เข้ามาครับ ซึ่งเราก็ต้องระวังเพราะผมไปเจอ เรื่องราวมาว่า มีโปรเข้ามาอยู่ในเกมนี้นั่นเอง และเป็นโปรใหม่ที่อันตรายมากกว่าเดิม และมีระบบป้องกันการตรวจสอบด้วยครับ นั่นแหละครับมันก็เลยจะยากมากเลย มันค่อนข้างยากครับที่เราจะผ่านไปได้เนี่ย และโปรก็สามารถเร่งเวลาของเกมได้ด้วยนะครับ แล้วนี่คือตัวอะไรกันเนี่ย ตัวตรวจสอบโปรผมไม่มั่นใจ นะครับทุกคน โอเคครับไม่เป็นไรครับ ช่างมันนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้สนใจนะครับ เพราะว่าโปรอะยังไงมันก็เข้ามาง่ายๆไม่ได้หรอก เพราะมันมีแต่มันมีระบบไอเนี้ยกันกันกันการตรวจสอบอะ ว่ากลัวไงเออว่าแบบว่าเอ้ยมันจะมาจริงๆเหรอเอ้ยว่าแบบปีนี้มันมีแล้วจริงๆเหรอโปรอะ ปีนี้โปรมันมีแล้วเหรอ มันกลับมาแล้วจริงๆเหรอเออแบบเนี้ย เดี๋ยวดูก่อนว่าลงไหนนะครับ อืม ผมไม่สนใจละ ลงไหนดีอะ คนน้อยๆไม่ต้องเอาคนเยอะ เนี่ยแท่นบูชาไม่มีคน โอ้ยมี โอ้ยเพียบด้วย บอกเลยครับหนีแทบไม่ทัน ใจเย็นหน่อยดิพี่ให้ผมหายใจหน่อยครับ โอเคครับทุกคนก็ต่อไป เริ่มจากการหาของได้เลยนะครับ โอ้เข้าไม่ได้อ๋อ ย่อ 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 เออเนี่ยได้แล้ว โหทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ กดย่อก็จบเนี่ยแค่นี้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  <laughs> ซึ่งตอนแรกผมก็มัน นั่นแหละช่างมันเถอะ คำเตือนไม่ควรแชร์คลิปนี้ปกติผมก็อยากให้เคแชร์คลิปเลยแต่ว่ารอบนี้ก็ไม่ต้องแชร์หรอกเพราะว่า รบกวนคนดูครับแชร์คลิปมันนาน แชร์เดี๋ยวต้องมาคิดอีกว่าจะส่งไปให้ใครดีวะเออเดี๋ยวมันก็แบบนั้นอีกอะ อืมเกรงใจครับ อย่างน้อยก็ ช่วยกระทืบกระแทกกระโชกโทกทากไลค์ให้หน่อยแล้วก็ ฝากกระทืบไลค์ให้ด้วยครับแล้วก็กระทืบ subscribe ให้ด้วยครับกระทืบปุ่มกดติดตามครับ ผมอยากผมอยากเสียตังค์ครับทุกคน อร่อยเลน ผมอยากแบบอยากแจกของให้คนดูอ่ะ เอออยากแจกของให้ผู้ติดตามอ่ะ แจกไปแล้วนะสองคนนะแจกไอวอลกับโปรไฟล์เคลลี่ไปนะแจกไปแล้วสองคนถ้าดูคลิปนี้ฝากรายงานตัวด้วยครับ แจกไปแล้วนะแจกไปแล้วนะบอกไว้ก่อนว่าผมแจกจริงๆนะผมแจกไปแล้วนะ ใครได้รายงานตัวด้วย อืมนั่นแหละผมแจกจริงๆนะผมก็เอออยากแจกอีกอะแต่ว่าถ้าแจกเลยมันไม่มีเงื่อนไขคนดูก็ไม่กดติดตามอะก็กดแค่ไลค์อะไม่กดติดตามอะ ถูกคนดูก็ไม่กดติดตามอะ อืมนั่นแหละคนดูก็ไม่กดติดตามไงครับทุกคน แล้วก็ปิดไว้ตรงเงินเลยนะ คนดูก็ไม่กดติดตามแล้วแบบเงื่อนไขก็น้อยแล้วทุกคนก็คือ ก็เอาเพชรไปฟรีๆ เอาอุปกรณ์แต่งตัวไปฟรีๆ โดยที่ผมไม่ได้อะไรกลับคืนมา บอกเลยครับว่าไม่คุ้ม อ่ะ เจอ เจอละ เจอละ รถสปอร์ต แหม มีคนเดียวได้ไง แม่ รถสปอร์ต ผมก็มีครับ ไม่มี skin ด้วย ผมใส่ไอ้นี่นะมานะครับ มีชาก็ เราก็ว้าย อร่อยเล่น เราก็จะ ไอ้นี่ง่ายๆนะครับ แล้วก็เวลาที่เราขับรถอยู่เราจะไม่โดนยิงนะ อืม นั่นแหละ ซึ่งผมรู้สึกว่ารถคันนี้มันขับง่ายดีนะ แล้วก็มอไซค์ขับง่าย ซึ่งตอนนี้เนี่ยคนก็เหลืออยู่ที่ สามสิบห้า คนแล้วนะครับ แล้วฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็บอกไว้ก่อนว่า ถ้าคนที่ไม่ว่างหรือว่าเวลาไม่ได้เยอะจริงๆเนี่ย ก็ไม่ต้องกดแชร์ครับ เพราะว่าเสียเวลา เลื่อนไปดูคลิปอื่นก็ได้เลยนะครับ ถ้าดูแล้วไม่ต้องดูคลิปผมก็ได้นะครับ ผมไม่ได้ว่านะครับ แต่ถ้ากดติดตามแล้วก็ทักมาในเฟซได้เลยนะ เดี๋ยวผมแจกนะ ส่ง ยู ไอ ดี มาด้วยครับ แต่ว่าผมบอกไว้ก่อนว่าผมแจกเป็นแค่รอบละปีเดียวเท่านั้นนะครับ ปีนึงจะแจกแค่ สองคนเท่านั้นนะครับ ปีละสองคนถือว่าค่อนข้างน้อยก็จริงนะครับ อ่าแต่ถ้าใครขอโปรไฟล์บอกไว้ก่อนว่าปีนี้ผมยังแจกได้อยู่นะโปรไฟล์อะ โปรไฟล์ใครเอาผมบอกไว้ก่อนว่าผมผมแจกได้อยู่นะปีนี้ โปรไฟล์ เอาของอะไรก็ได้ครับ แต่ว่า skin ปืนก็ได้แต่ว่าผมบอกไว้ก่อนว่าสุ่มนะ ขอปืนได้ครับ ขอ skin ได้ครับ ส่วนตัวเกมเขาจะเป็นคนสุ่มเองว่าได้ถาวรหรือเปล่าหรือว่าไงก็ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ส่วนท่าทางอันนี้ไม่ได้นะ เพชรไม่พอครับ ไม่ได้ไม่ได้ ท่าทางไม่ได้ สำหรับใครที่อยากได้ของฟรีแบบสองคนที่โชคดีไปก็กดติดตามแล้วก็กดไลค์แล้วก็ทักมาเลยนะ หรือถ้าใครมีชื่อในในเฟซหรือว่าชื่อในเกมอยู่แล้วก็ แชทมาในเกมได้เลยนะคะ Free Fire นะผมไม่รับแชทอื่นนะ เพราะว่าผมแจกของเกม Free Fire นั่นเอง แล้วก็ผมรับแจก Robux ด้วยนะครับใน Roblox นั่นเอง ส่วนทางด้านของ Robux เนี่ย ซึ่งผมเนี่ยค่อนข้างแจกเยอะอยู่นะ ก็โดยประมาณแล้วก็ประมาณไม่เกิน สี่ร้อย นะครับ ก็คือไม่เกิน สี่ร้อย Robux เนาะ ก็หนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับ ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทนะครับ อ่ะ ยังไม่มีโปร โอเคนะครับสำหรับคนที่กดติดตามแล้วก็บอกมาหน่อยนะครับ บอกเลยว่าได้แน่นอนครับ ทั้ง Robux ทั้งอะไรก็คือได้หมดเลยนะ ได้หมดเลยครับ ได้หมดเลย แต่ส่วนใหญ่ผมจะ ถ้าแจกเยอะเนี่ย ถ้าแจกเยอะให้ไปที่ Roblox นะ ถ้าแจกน้อยแต่ว่าของแพงก็ให้ไปที่ Free Fire นะ เพราะว่า Free Fire เนี่ยก็ผมแจกทาง ice wall ice wall เนี่ยคือแจกมาแล้วนะ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนั่นเอง โปรไฟล์ผมแจกเป็นทางด้านของโปรไฟล์เคลลี่หัวโต น่าจะรู้จักกันใช่ไหมครับ เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู อ่ะ โปรไฟล์นี้ผมแจกไปแล้วนะ โปรไฟล์นี้ แล้วก็ ice wall นะครับ ก็ไปที่อาวุธ แล้วก็นี่ครับ ice wall ice wall ผมแจกเป็นทางด้านของ หาไม่เจอ อืมทำไมไม่เจอเอ่ย ไหนไปดูที่ส่ง อ่ะ นี่ครับกะโหลกแบบนี้ครับ ผมแจกไปทางด้านกะโหลกสีเขียวแบบนี้นะ ส่วน skin ปืนเนี่ย ก็ผม จริงๆคนแค่กดไลค์ skin ปืนผมก็แจกนะ กดติดตามทักมาผมก็แจกเลยนะ ถ้าผมมีงบนะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังมีเพชรเหลืออยู่นะครับ แล้วก็บอกเลยว่า skin ปืนก็คือแจกได้แค่รอบเดียวนะครับ สุ่มๆเลยนะครับ ใครจะได้ไหนไปขึ้นอยู่กับดวงแล้วนะครับ ก็บอกไว้ก่อนว่าสำหรับคนที่อยากได้ปืนจากผมเนี่ย skin ปืนเนี่ยอย่าคาดหวังอะไรมากนะครับ และก็ผมบอกไว้ก่อนว่าผม ไม่ เติมไอ้นี่ให้นะ ผมไม่ได้บอกว่าแบบ เติมเพชรให้นะครับ แต่ว่าผมส่งของให้ผมไม่เติมเพชรให้นะ โอเคครับทุกคน ก็ขอขอบคุณสำหรับคนที่กดติดตามนะครับ ดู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 นูนูนู นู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  ฮ่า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  ใส่ชุดนี้เราเขาว่ากันว่าเล่นด้วยไม่ได้ครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใส่ชุดนี้อะครับ ชุดนี้อะครับ เอ้า ชอบสีแดงกันเหรอ ขอโทษนะครับ ของแท้ครับ ผมฮายาโตะครับ สงกรานต์นี้เขาให้เล่นน้ำครับ ไม่ได้ให้เล่นมุก คนจนน่ะมีมากมาย แต่ถ้าเขาหลอกเอาอะระวังตัวมันให้ดี อาหวานเจี๊ยบ